สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพลอยมีแอปดีๆมาแนะนำค่ะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรแต่เขียนว่า VLLO ค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ หน้าตาของแอปนะคะก็จะเป็นรูปปลานะคะ สีชมพู ถ้าใครยังไม่มีก็ไปโหลดใน App Store หรือ Play Store นะคะ ก็จะมีแอปที่ชื่อว่า VLLO จะมีไอคอนสีชมพูนะคะ แล้วก็มีรูปปลาค่ะ เมื่อเปิดมาแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถสร้างวิดีโอโดยการกดเลือกวิดีโอในอัลบั้มค่ะ หลังจากนั้นให้ Import เข้ามานะคะ เราก็จะได้หน้าตาของวิดีโอประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากใส่เสียงนะคะ ก็กดทางด้านข้างนี้ค่ะ จะมีเพลงพื้นหลังให้เราเลือกนะคะ เราสามารถกดเลือกใช้ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ใช้แอปฟรีนะคะ ก็จะสามารถใช้เพียงเสียงบางเสียง หรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ แค่บางเอฟเฟกต์เท่านั้นค่ะ แต่คุณครูใช้เป็น VLLO Premium สามารถใช้เอฟเฟกต์หรือเสียงได้ทุกชนิดเลยค่ะ ราคา 249 บาทต่อ 1 ปีค่ะ เมื่อเราแทรกเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเพิ่มระดับความดังหรือว่าลดเสียงให้มีความเบาลงได้ค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากอัดเสียงของเรานะคะ ก็คลิกด้านข้างค่ะ จะมีให้อัดเสียงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการกดปุ่มสีเขียวเพื่อทำการอัดเสียงได้เลยค่ะ เมื่ออัดเสียงที่ต้องการได้แล้วนะคะ ก็ทำการหยุดค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นแล้วเรามาลองฟังดูค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอย ในรายวิชาศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องการใช้สีคู่ตรงข้ามค่ะ หากเราอยากย้ายเสียงนะคะ ให้ไปในสไลด์ที่เราต้องการ เราสามารถกดที่ลูกศรเพื่อเลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวาได้เลยค่ะ เมื่อเราได้เสียงที่ต้องการแล้วนะคะ เราสามารถอัดเสียงในสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ เมื่ออัดเสียงเสร็จแล้วนะคะ ก็กดหยุดเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามารับชมกันเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบสไลด์ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากเพิ่มสติกเกอร์นะคะ จะมีไอคอนด้านล่างเขียนว่าสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็กดด้านข้างนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์มาให้เราเลือกเลยค่ะ ถ้าใช้แอปฟรีนะคะ ก็จะจำกัดในเรื่องของสติกเกอร์ค่ะ แต่ถ้าใช้แบบเสียเงินนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าอยากใส่กรอบให้กับวิดีโอ เราสามารถเลือกกรอบได้เลยค่ะ จะมีกรอบหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้ค่ะ เมื่อได้กรอบที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกแล้วก็ย่อหรือว่าขยายได้ค่ะ จะเห็นได้ว่ากรอบของเราค่อนข้างเล็กนะคะ เราสามารถย่อวิดีโอเพื่อให้พอดีกับกรอบได้ค่ะ ถ้าอยากมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะคะ เราสามารถเลือกเทมเพลตด้านข้างได้เลยค่ะ สามารถเลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวาได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากจะให้หน้าจอมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ สามารถขยายเพื่อให้หน้าจอกลับมาเต็มเหมือนเดิมได้ค่ะ หรือถ้าอยากให้วิดีโอมีคำบรรยายใต้วิดีโอนะคะ เราสามารถเลือกกรอบข้อความและใส่ข้อความที่ต้องการได้เลยค่ะ ถ้าอยากเพิ่มข้อความก็สามารถเพิ่มได้เช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถเลือกแบบของข้อความได้เลย พิมพ์ข้อความที่ต้องการ และสามารถปรับขนาดได้ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ถ้ามีรูปภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เราสามารถเบลอรูปภาพนั้นโดยคลิกที่เครื่องมือโมเสกค่ะ ปรับขนาดได้ตามต้องการ สามารถปรับแต่งได้ตามใจเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอที่คุณครูตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้สีคู่ตรงข้ามค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนกันเลยค่ะ สีคู่ตรงข้าม เป็นสีที่อยู่ตรงกันข้ามในวงจรสีธรรมชาติ มีโทนสีตัดกัน ให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกัน เช่น สีเหลือง ตรงข้ามกับสีม่วง
สีส้มเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน สีส้มตรงข้ามกับสีน้ำเงิน สีส้มแดงตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน สีแดงตรงข้ามกับสีเขียว สีม่วงแดงตรงข้ามกับสีเขียวเหลือง การใช้สีคู่ตรงข้าม เราสามารถนำความรู้เรื่องสีคู่ตรงข้ามมาใช้ในการสร้างสรรค์งานศิลปะได้หลายวิธีดังนี้ 1. การใช้สีแบบลดความเข้มของคู่สีตรงข้ามลง เป็นการเน้นสีใดสีหนึ่งเป็นหลัก และลดโทนสีคู่ตรงข้ามลง ไม่ให้มีความเข้มหรือสีสดมากเกินไป จนทำให้สีที่ต้องการเน้นดูไม่โดดเด่นค่ะ 2. การใช้สีแบบลดพื้นที่สีลง เป็นการลดพื้นที่สีคู่ตรงข้าม ไม่ให้เท่ากัน โดยเน้นสีใดสีหนึ่งเป็นหลัก หรือไม่ให้มีสีอื่น ใช้แต่สีที่ต้องการ ส่วนมากจะเน้นการออกแบบลวดลายต่างๆให้ดูแปลกตาค่ะ 3. การใช้สีแบบทำให้สีหม่นทั้งสองสี เป็นการทำให้สีคู่ตรงข้ามหม่นลงไปทั้งสองสี วิธีนี้เหมาะกับภาพที่ต้องการเน้นให้ดูกว้างใหญ่ 4. การใช้สีแบบนำสีเข้มมาตัดเส้น เป็นการเน้นขอบรูปให้เข้มขึ้น ส่วนมากใช้กับภาพที่ต้องการเน้นให้เด่นชัด การใช้สีตัดเส้นจะทำให้ภาพมีความโดดเด่นขึ้น ยกตัวอย่างเช่นภาพทั้งสองนี้ค่ะ เมื่อใช้สีเข้มมาตัดเส้นทำให้ภาพมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ 5. การใช้สีแบบทำให้เป็นจุดหรือลวดลาย เป็นการสร้างสรรค์การใช้สีคู่ตรงข้ามวิธีหนึ่งแทนการระบายสีแบบปกติ ภาพที่ได้จึงดูแปลกตามากยิ่งขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นภาพทั้งสองนี้นะคะ เป็นการนำจุดและลวดลายมาสร้างเป็นภาพเพื่อให้เกิดความแปลกตามากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนวาดภาพโดยใช้สีคู่ตรงข้าม โดยดูตัวอย่างจากภาพด้านข้างนี้ค่ะ เด็กๆลองฝึกวาดกันนะคะ และอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการใช้สีคู่ตรงข้าม ขอบคุณที่รับชมค่ะเด็กๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สำหรับแอปนี้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เหมาะกับมือใหม่อย่างคุณครูนะคะ ถ้าคุณครูมีแอปดีๆมาแนะนำเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ